สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้กันแนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับเป็นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับคันนี้ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันกับ ผานหกนะครับผานหกเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้รถสวยสภาพดีนะครับคันนี้ สองแสนหก หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใบดันอยู่เต็มนะครับ คันนี้ เช็คระบบรถซึมให้หมดทั้งคันนะครับ ไม่รั่วซึมนะครับคันนี้ ผ่านใบเต็มอยู่นะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ คันนี้คูปต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันกับผานหกเหมือนกันนะครับคันนี้ มีหลายคันนะครับ คันนี้ก็ ใบดันกับโรตารี่นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เหมือนกัน รถมาทดลองขับแล้วก็สั่งจองปรับสภาพได้นะครับ คันนี้ราคาหน้าหลังอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ มาดู แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้เป็นคูปต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เครื่องยนต์สามสูบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ รุ่นนี้ ใบดันกับผานพวนนะครับ ราคาเริ่มเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับคันนี้ คันนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบดันกับพันสามยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่ล้อนะครับเครื่องเกียร์ดี เช็คระบบรั่วซึมให้นะครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สองสองศูนย์หนึ่ง ครับ เก่านอกและเก่าไทยอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับเป็น ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับมีแถมผานให้นะครับ ผานสี่ รถก็แห้งดีนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับตัวนี้ผานขุดมัน ราคาจาก เก้าพันเก้าร้อย ลดพิเศษให้ เหลือ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเล็กนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับลดพิเศษเลยนะครับจะเห็นจากคลิปนี้ ตัวอ่าตัวตัดหญ้านะครับหนึ่งเมตร สิบเซนนะครับ จากปกติ สองหมื่นเก้าร้อย ลดเหลือหนึ่งอ่าสองหมื่นถ้วนนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับสองตัวตัวเล็กสุดนะครับ สินค้าลดได้ทุกตัวนะครับ โรตารี่เมตรแปดห้านะครับสี่หมื่นเก้า ลดพิเศษให้เลยนะครับ สองพัน บาทเหลือ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ผานพวน <coughs> ใบยี่สิบสองนะครับ ผานห้าใบยี่สิบสองนะครับ จากปกติราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าลดให้ สองพัน แล้วครับเหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวใบสามสิบ ไอ้ใบยี่สิบสี่นะครับ สามหมื่นสองพัน ลดให้ สาม พัน บาทเลยนะครับเหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ คนที่เห็นจากคลิปในคลิปนี้นะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับมีนา ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวเมตรหกสิบห้านะครับ สี่หมื่นสี่พัน ลด สองพัน นะครับรับเองลด สองพัน อุปกรณ์พร้อมยอยปั่นนะครับ เหลือ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ผานขุดมันตัวใหญ่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลดราคาพิเศษให้เลยนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อย นะครับตัวนี้ ผานยก ผานยกล่องนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลดให้เป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับวันนี้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พิเศษไปเลยลดพิเศษจากวันนี้นะครับวัน จะเข้าไปชมสิน คันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า แอล สามสอง ศูนย์แปด นะครับ limited เครื่องยนต์สามสูบเหมือนกันนะครับเหมือนสามสิบหกแรงยางดีสี่เส้นนะครับยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้รถเดิมสีเดิม สีเดิมทั้งคันนะครับรถสวย ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ คันที่คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้ ยางหน้าโล้นยางหลังก็ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีเหมือนกันนะครับคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดานผานพวน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ มาต่อคันนี้นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสอง สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้เดิมๆสวย เลยนะครับยางก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้ายางหน้าอยู่ ที่ สี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องเดิมตอนนี้เราเช็คระบบให้อยู่นะครับ เก็บสีคันล่างให้นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มาเป็นรุ่น B นะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับมีสามีเหลืออยู่สองคันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อรองรถได้นะครับ บี สอง หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับตัวโน้น ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถ ปี ห้าแปด อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันผ่านพวนนะครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด อีกคันนึงครับราคาเริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้เช็คระบบพร้อมใช้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้เรากำลังเช็ค ตัวซึมให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ตัวนี้ บี สอง สี่สองศูนย์ นะครับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้อีกคันนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ราคาก็ประมาณเริ่มต้นใกล้เคียงกันนะครับต่อรองรถได้นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับสวัสดีครับ